เรียนมาเรียนขับรถนะ มา
ไม่
เอานี่
เอาจริงดิ
นักเรียนเข้าไปที่ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นเลย
ขึ้นตรงพวงมาลัยเลยนี่ตรงนี้
ขึ้นฝั่งคนขับเลยครับนักเรียน
ขึ้นฝั่งคนขับเลยเนี่ย
จารย์คะหนูตัวเท่าพวงมาลัยเลยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรจะตัวเท่าไหน
จนตัวเท่ากันเลย
จะตัวเท่าไหน
หนูมองข้างหน้าแทบจะไม่เห็นแล้ว
อุ้ย จะตัวเท่าพวงมาลัยก็ช่างอ่ะ แต่เวลา ไอ้นั่นอ่ะ นักเรียนก็กลืนของอาจารย์หมดด้ามอยู่ดี เฮ้ยพูดเรื่องอะไรวะ
เอ๊ะ
ทำไมไม่ห้ามอ่ะ
<laughs> สมิล่ามานั่งนี่สมิล่า
เอา
อุ้ย
นักเรียนเข้าเกียร์แล้วนักเรียนขับเลยนักเรียน
เอาเอา
อย่ากดเดินอย่ากดเดิน อย่าเผลอเข้าเกียร์
กด spacebar เหยียบคันเร่งเลยนะครับนักเรียนครับผม
เล่นเย็นเลย
อย่าเผลอเข้าเกียร์ผิดนะไปเข้าเกียร์ของอาจารย์ไม่ได้นะเดี๋ยวเกียร์อาจารย์หัก
นักเรียนเลี้ยวขวาออกถนนเลยครับนักเรียน
สมิล่า
อ่านั่นแหละ
ตัวสมิล่าน่ารักดีว่ะ
หนูรู้สึกกลัวๆยังไงไม่
เอาเล ย
กลัวทำไมอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเลย
ทำไมในชีวิตจริงสมิล่าก็นั่งรถไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ซ้ายดีมากนักเรียนดีมากดีมากขับตรงเลยครับนักเรียน
ไม่ ถ้าเป็นตอนฝนตก จะนั่งรถ
เหยียบตรงเลยนักเรียน
ใหญ่ไป
อ๋อถ้าธรรมดานั่งมอไซค์
เลย
โอ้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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รถอ่า เราขับรถอยู่ใช่ไหมแล้วแบบว่าข้างหน้ามี คนแก่กับเด็กอ่ะเราจะเลือกเหยียบอะไรก่อน
<laughs> เขาถามว่า
เลือกเหยียบอะไร
เขาถามว่าถ้าข้างหน้ามีคนแก่กับเด็กจะเลือกเหยียบอะไรก่อนเนาะ
น่าจะเลือกเหยียบอะไร
จ้ารถไม่ไปแล้ว
นักเรียนนักเรียนนักเรียนถอนเกียร์มันเกียร์หนึ่งก่อนนักเรียนเกียร์ห้าเกียร์ห้าขึ้นเขาไม่ได้นักเรียนนักเรียนถอดเกียร์
เนี่ยนั่ง
ทำยังไง
กัน
ทำยังไง
กดตัว S น่าจะกดตัว
เด
ชิบหายแล้ว
S
ตัว S ตัว S ตัว A ตัว S ตัว W
S หรือ Q อะคุณนัท S
Q E มั้ง
ไป
โอ
Q E มั้ง
แล้วไปแล้วไป
้ยโอ้
อ้าว
นักเรียนต้องใช้เกียร์ต่ำ
ถ้าเป็น
ทำไมชีวิตจริง
ในการขึ้นเขา
ถ้าเป็น
เป็นอย่างนี้ทุกคนตายหาหมดเลยเนี่ย
หาย
<laughs> ถ้าเป็นซาเมล่าซาเมล่าจะเหยียบเด็กหรือจะเหยียบคนแก่
เหยียบคุณอาร์ตได้ไหม
โอ้
หนูเห็นด้วยหนูเห็นด้วยเหยียบเลย
โหอันนี้ต้อง
อ่า
อันนี้
ตกลง
ต้องมาเหยียบ
เลือกเหยียบใครนะ
อันนี้ต้องมาเหยียบที่รีสอร์ทนะอันเนี้ย
คนแก่และเด็กเอ่ย
ทำแล้วมัน
เหยียบอะไรเหยียบอะไรเหยียบอะไร
ไปต่อ
ใครขี่รถผ่านวะ ใครอ่ะผมมองไม่เห็น
เต้
ตาเต้เหรอ
ตอเต้อันนี้มันเกียร์ห้ามันก็เลยเร่งไม่ค่อยไปอ่ะ เราต้องถอนเกียร์เป็นสักเกียร์หนึ่งก่อน
เอานักเรียนไม่ตอบอาจารย์ล่ะจะเหยียบ
ถอนไงอ่ะ
เขากำลังงง
W
ไปไหนไอ้
ตัว shift มั้งตัว shift กับ control อ่ะตัว shift กับ control ถอนเกียร์
อ่าเนี่ยเกียร์หนึ่งโอเคไปเลยไปเลยไปเลย
shift กับ control มันเป็นตัวเข้าเกียร์
อ่าเนี่ยไปเลยไปเลย
ทรมานมากจัง
ตกลงจะเหยียบเด็กหรือจะเหยียบคนแก่
จะเลือกเหยียบอะไรเอ่ย
ต้องเหยียบเหรอเหยียบเบรกได้เหรอ
เขาบอกว่าเขาเลือกเหยียบเบรก
ทำไมผมมานั่งตรงนี้วะ
เฮ้ยถูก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 ต้องเลือกเหยียบเบรกใช่แล้วถูกต้องนักเรียน
<laughs> เอาชิโม เออชิโมเก่งมากเลยเดี๋ยวจอดรถก่อนจอดรถก่อน เอาสมิน่าหลุดไปแล้ว
ทำไมผมมานั่งตรงเนี้ย
เอ๊ะ ตอนแรก
สมิน่าเผือกกด
ไม่ผมนั่งอยู่ตรงนี้อยู่
ตอนแรกถ้าบอกว่าเหยียบเหยียบคนแก่ผมจะบอกว่าที่เหยียบเบรกอันนี้รู้ทันรู้ทัน
ผมนั่งอยู่ข้างล่าง อุ้ยอุ้ยคุณอาร์ตมันเมื่อกี้มันมีคนรถปิว
มีคนขับรถชนหนู
มีคนขับรถอะ
แจ้งปอเต็กตึงเลยแจ้งปอเต็กตึงเลยถ้ามีคนขับรถชน
ชนปุ๊บปิวเลย วิวใหม่
ไอเด็กมาจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้
อุ้ยรถเขาขึ้นไปติดอยู่บนนั้นน่ะคุณอาร์ต
จอดรถให้ซาเมล่าเปลี่ยนที่นั่งก่อน
ฮะ
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนซาเมล่าเปลี่ยนกลับมาที่นั่งนั่งที่เดิมซาเมล่า ที่ดึงมาที่ดึงมา
คำถามอันนี้คือก้นหรือว่าไอ ถาม เลือกอะไร
ถามใหม่ดิ
เนี่ยมันถามว่าปุ๊บเอ้ยไม่ใช่ก้นสินมหน้าอกกับ เกีย
อะไรนะ ถามว่า
หน้าอก
หน้าอกกับ
เขาให้เลือกว่าระหว่างนมกับ ไอ้อันนั่นอะ เลือกอันไหน
อ๋อ หมายถึงถ้าเลือกได้อย่างเดียวเหรอ
ใช่
ก็เลือกไอ้นั่นดิ
อ่าโอเค
<laughs> มีอีกไหม
คำถามต่อไปเป็นเรื่องของ action หรือว่าการกระทำ
อ่า
อึบอึบ lay down on the other person แบบ เออนอนหนุนตัก อ้าว
ยังไงอะ
นอนหนุนตัก
คำถามคือ
มันบอกให้ นอน หนุนตักคนอื่น
อ๋อให้นอนหนุนตักหนุนตักโนเอลใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค อ่ะลูบหัวเราด้วยลูบหัวเราด้วย
อืม มันไม่ใช่นอนแล้วเนี่ย
<laughs> เอาก็นี่ไงก็ถูกแล้วไง มันเป็นท่านอนแล้วเนี่ย
เออเหตุผลในการตื่นว่าคุณทำอะไรให้คุณตื่นในตอนเช้าอ่ะ
ทำอะไรให้
What do you
หมายถึงว่าทำยังไงถึงจะตื่นเหรอทำยัง
do to wake yourself
ไง
wake yourself อ่ะ
ทำยังไงถึงจะตื่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถึงจะตื่นด้วยตัวเองตอนเช้า
ก็มาปลุกไงก็มาเขย่ามาหอมอะไรเงี้ย
ไม่คุณตัวเองเองทำตัวเองเอง What do you do
อ๋อทำตัวเองเอง ทำตัวเองเหรอ
to wake yourself wake yourself
จนกว่า จะหายง่วงครับจนกว่าจะหายง่วง
อ่า
<laughs>
จบสามคำถามสามแผ่น
มาของเราบ้างเอาสีอะไร เอาสีอะไร
เมื่อกี้เราเรียงทุกสีให้เลย ส้มมันไม่ใช่สีชมพูส้มแดง
ของเราบักวะ อ๋อ เห็นไหมมองเห็นไหมมองเห็นสิ่งที่เรากดออกมาไหม
ไม่เห็นไม่เห็นคุณอาจจะไม่เห็นของเราเลยนะสามแผ่นตรงนี้
อ่ะตีสปาวเลยเดี๋ยวคุณชนนท์รอนานปะ มันจะเป็นบันไดลงไอ้นี่แม่งเป็นบันไดขึ้น
นำ
อุ้ยแดง
อุ้ย
โอ้ยไม่ต้องไล่มันแน่ๆเลย
ไม่รู้ว่าเรารีบเดินดีกว่ามันบอกว่าทางออกทางออกทางออกแหละเดิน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 
มันอาจจะให้เราวิ่งหนีอะไรก็ได้นะตอนนี้
ดูหลังไว้นะ อยู่ข้างหลังแน่ๆต้องมาหลังแน่ๆตามสเต็ป ต้องมีอะไรไล่หลังยำๆไปเลยไป
เฮ้ยเสียงอะไร
นั่นไงเสียงมัน
มาแล้ว
มามามามีจริงมีจริงมีจริง
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
วิ่งเร็วเร็วโอ้ยอยู่ทำไม
ดนตรีเหมือน Roblox เลย ดนตรีเหมือน Roblox เลย
ยังมัน
ดนตรีเหมือน Roblox เลย
เออ
โอ้โหโคตรไกลเลย
วิ่งวิ่งแล้ววิ่ง
โคตรไกลเลย
โอ้ย
ทำไมเราอยู่ดีๆเราแซงโนเอลได้อะ
โอ้ยมันมีทางแบ่งอ่ะ มันมีทางแบ่งอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาเอาไหนเอาไหนเอาไหน
เอาไง ใน Roblox ไม่มีบอก
เอาขวาเอาตรงดีกว่าตรงตรงตรง
ตรงไหม ตรงดีกว่า
ซ้ายมันมืดอ่ะ <laughs> ซ้ายมันมืด
ซ้ายมันมืดไปกลับไป
ผีอะไรวะนะมันรวมทุกผีเลยมันรวมทุกผีเลยอ่ะ
คุณลง
อุ้ยเชี่ยแม่งไล่มาเป็น10เลย
มันรวมทุกผี
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
มันรวมทุกผี มันรวมทุกผีเลย ดนตรีแม่งโคตรแบ๊วเลย ดนตรีแบ๊วมาก
มันวิ่งกันมาเป็น10ตัวเลย
มันไม่ได้วนกลับที่เดิมใช่ไหม
รอด้วย
โอ้ชิบหายทางแยกอีกแล้ว
โอ้ยมืด
อ่ะ
เราจะไม่ไปทางมืดนะ
ซ้ายไหมซ้ายไหมซ้ายไหม
ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วกันซ้าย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 มันมืดมันมืดซ้าย
เราไม่ไปทางมืดเราไม่ไปทางมืด
ตรงมันตัน
ซ้ายซ้าย
เจอประตูแล้ว
โอ้ยรอด้วย
อ๋อประตู
เจอประตูแล้วเจอประตูแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไหนไหน
<laughs> เดินขยงขยง ดนตรีแม่งแววมาก ปะ
โอ้ยเชี่ยวิ่งมาแล้ว
โอ้โหมืดมาก
โอ้โหไม่ยังไม่จบ ไอ้เหี้ย
ไปใจ
เออค่อยโล่งอกหน่อยทุกคนสว่างแล้วไม่ดำแล้วทุกคนไม่ดำแล้ว
ห้องแม่งดำแทน
<laughs> ห้องแมงดำแทน
<laughs> ผมยอมตัวดำมาดีกว่าห้องจะดำ อันนี้ขอกินน้ำมันโอ้
เฮ้ยทำไมเบอร์นี้มันแม่งคล้ายไอ้เบอร์ที่เราเคยเล่นด้วยกันเลยวะ
ห้องเดี่ยว เข้าไปไม่ได้ด้วย
จำได้ไหมคุณจนนท์ไอ้เบอร์ที่มันเป็นหน่วยสวัสดอะ <laughs> เหมือนมากเลย ประตูนี้ประตูนี้
โอเป็น ไฟมาจากไหนนะ
เสียงอะไรเฮ้ยผี ผี ผี
เดี๋ยวเดี๋ยว
มี
โอ้ยเฮียแม่งไล่มาแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากมันวิ่งเร็วมาก
ไล่หลังมาไล่หลังมาไล่หลังมาแล้ว
มันวิ่งเร็วมาก มันวิ่งเร็วมาก
โอ้ย โอ้ฟักบอย
มันวิ่งเร็วมากมันวิ่งเร็วมาก
ไล่หลังมาแล้ว
เออมันวิ่งเร็วมาก
เมื่อกี้ยัง friendly กันอยู่เลย
มันวิ่งเร็วมาก มันวิ่งเร็วมากเลย
ไม่กล้าหันไปมองข้างหลังแล้วอะเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ว
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง อย่ามองเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
ประตูประตูประตู
ประตูประตูประตู What
เอ้าอ้าว
จะมาเจอกันอีกแล้ว
มันมีหลายตัวมันมีหลายตัว
ผมลิขิตหรือเปล่า
สวัสดีครับ ฮัลโหล
หน้าหมาจริงด้วยอ่ะ
มันอะไรเอ่ย ของ อะไรวะของ อะไรเอ่ยเข้า เข้าก็มีเสียงออกก็มีเสียงข้างในมีน้ำ
เซเว่น
อ๋อรู้อีกแล้ว
<laughs>
อ่ะคุณชานนท์มั่งอ่ะคุณชานนท์มั่ง
อะไรเอ่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวขนเยอะ
เอ้ยคุณนี่ เดี๋ยวก่อน
โคตรเก่าอ่ะ
อะไรเอ่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวคนเยอะ รถบรรทุก
หน้าแข้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
ไม่ใช่
เฟอร์รี่
เชอรี่
ไม่ใช่
แฟด
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ไม่ใช่ <laughs> no ใหญ่ยาวใหญ่ยาวขนเยอะเฮ้ย
เจที
ใหญ่ยาว
แทนที่
ก็
คนเยอะ
มันไม่ได้ใหญ่ยาว
ยาวใหญ่เหมือนกัน
อ่ะยอมยอมยอมเฉลยเฉลย
ต้องยาวยาวเลยอะ
รถไฟ
เฉลย
เอ
BTS
อถูกต้องรถไฟ
BTS เออรถไฟอ่า
รถไฟ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวคนเยอะอ๋อรถไฟ อืม
ใช่มันคันใหญ่แล้วก็ยาวแล้วก็ขนผู้โดยสารขนของได้เยอะไงเออ
อ่ะ ของ
ก็ตอบมันทั้งไปรษณีย์
ของโนเอลว่าเลย
เอ้ยไม่นึกไม่ออกขอเปิด Google ได้ไหม
<laughs> Google
สับปะรด เอาขนมาชนกัน
What
ลิฟต์ลิฟต์เหรอลิฟต์
ลิฟต์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บนก็ขนล่างก็ขนดึกดึกดึกดื่นสับปะรดเอาขนมาชนกัน
อี ไข่ไข่
ไปรษณีย์อ่ะ
ไข่กับไข่กับไอ้นั่นนะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เอาเฉลยเฉลยเฉลย
อะไรอะ
เฉลยเลย
ขนตาบนก็ขนล่างก็ขน แล้วก็เอาขนมาชนกันเวลาเราหลับตา
อ๋
อ๋อ
ขนตา
เออ
เนี่ยมุกเซโน